กระเจี๊ยบเขียว หรือที่หลายคนเรียกกันว่าโอครา ถือเป็นผักที่ใกล้ตัวเรามาก แต่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามันอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการที่น่าทึ่ง ไม่ใช่เพียงแค่รสชาติอร่อยเมื่อปรุงอาหาร แต่ยังแฝงไปด้วยคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพมากมาย ทั้งช่วยเสริมการทำงานของร่างกาย และอาจช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพบางอย่างได้อีกด้วย ในบทความนี้เราจะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวและลูกแตงกวา ว่ามีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับผู้บริโภค โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่า กระเจี๊ยบเขียวและลูกแตงกวา ประโยชน์อะไรบ้าง ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระน่ารู้และเคล็ดลับสุขภาพดีๆในคลิปต่อไป พร้อมแล้ว ไปรับฟังคุณประโยชน์ของกระเจี๊ยบเขียวกันก่อนเลยครับ
ข้อที่ หนึ่ง ช่วยดูแลลำไส้และการย่อยอาหารแบบครบวงจร กระเจี๊ยบเขียว โดดเด่นเรื่องเมือกธรรมชาติ และใยอาหารทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ซึ่งทำงานร่วมกันอย่างชัดเจนต่อสุขภาพทางเดินอาหาร ใยอาหารละลายน้ำจะพองตัวเป็นเจลมืด ช่วยให้กากอาหารเคลื่อนผ่านลำไส้อย่างนุ่มนวล ลดการเสียดสีของเยื่อบุ และช่วยให้กระเพาะว่างช้าลง ส่งผลให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น และการดูดซึมน้ำตาลเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขณะเดียวกัน ใยอาหารไม่ละลายน้ำจะเพิ่มปริมาตรกาก ช่วยให้อุจจาระเป็นก้อน จับน้ำไว้ได้ดี แก้ปัญหาท้องผูก และทำให้การขับถ่ายเป็นเวลา นอกจากนี้เมือกของกระเจี๊ยบเขียวยังทำหน้าที่คล้ายชั้นเคลือบ ช่วยปลอบประโลมเยื่อบุทางเดินอาหาร ลดความระคายเคืองจากกรด หรืออาหารเผ็ดจัด ใครที่มักท้องอืดหรือแสบร้อนยอดอก อาจรู้สึกสบายท้องขึ้นเมื่อรับประทานในมื้อที่ย่อยยาก เมื่อใยอาหารของกระเจี๊ยบถูกจุลินทรีย์ดีในลำไส้ย่อยต่อ จะเกิดกรดไขมันสายสั้นอย่างบิวทิเรตและโพรพิโอเนต ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของเซลล์ผนังลำไส้ ช่วยซ่อมแซมเยื่อบุ รักษาความแข็งแรงของกำแพงลำไส้ และสนับสนุนสมดุลภูมิคุ้มกันในทางเดินอาหาร การมีจุลินทรีย์ดีเพิ่มขึ้นยังสัมพันธ์กับกลิ่นตัวและกลิ่นลมหายใจที่ดีขึ้น ดูดซึมเกลือแร่มีประสิทธิภาพขึ้น และอาจช่วยให้ท้องไม่ป่องหลังมื้ออาหาร นอกจากใยอาหาร กระเจี๊ยบเขียวยังมีวิตามินซี วิตามิน เค หนึ่ง โฟเลต และกลุ่มโพลีฟีนอลอย่างเคซิทิน ที่ทำงานเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ลดภาระออกซิเดชันต่อเยื่อบุลำไส้ ช่วยให้การฟื้นตัวหลังจากการอักเสบเล็กๆ น้อยๆ เป็นไปอย่างราบรื่นขึ้น วิธีรับให้ได้ประโยชน์สูงสุดคือ เลือกฝักอ่อน กรอบ ไม่ช้ำ ล้างแล้วนึ่ง ลวก หรือผัดน้ำไฟกลางสั้นๆ เพื่อคงเมือกและสารอาหาร หากต้องการให้หนืดน้อยลง สามารถเติมกรดอ่อนๆ เช่น น้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูเล็กน้อย แต่ถ้าเน้นผลต่อระบบย่อย ควรเก็บความหนืดไว้บ้าง เพราะนั่นคือหัวใจของคุณประโยชน์ ขนาดรับประทานที่พบได้บ่อย คือประมาณ หนึ่ง ถ้วยตวงของปรุงสุก ราว แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม ควบคู่กับการดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อให้ใยอาหารทำงานได้เต็มที่ ทั้งนี้ผู้ที่ต้องควบคุมวิตามินเค เช่น ใช้ยาวาฟาริน หรือเคยมีปัญหาเรื่องนิ่วแคลเซียมออกซาเลต ควรรับประทานในปริมาณพอเหมาะ และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพตามความเหมาะสม โดยสรุป กระเจี๊ยบเขียวเป็นตัวช่วยชั้นดีต่อสุขภาพลำไส้ ตั้งแต่ขั้นการย่อย การขับถ่าย ไปจนถึงการบำรุงเยื่อบุ และสมดุลจุลินทรีย์ในทางเดินอาหารในภาพรวม
ข้อที่ สอง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และสนับสนุนการเผาผลาญน้ำตาลในร่างกาย กระเจี๊ยบเขียวมีบทบาทสำคัญในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลหลังมื้ออาหารผ่านกลไกหลายทาง ประการแรกคือ เมือก หรือมิวซิเลตและใยอาหารละลายน้ำในฝัก จะพองตัวเป็นเนื้อเจลในลำไส้ทำให้การย่อยและการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตช้าลง ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นช้าลง และลดยอดพีคหลังมื้ออาหาร หรือ postprandial spike นอกจากนี้สารประกอบพฤกษเคมีในกระเจี๊ยบ เช่น โพลีฟีนอล และสารกลุ่มฟลาโวนอยด์มีฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน และอาจช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลิน รวมทั้งมีข้อมูลจากงานในหลอดทดลอง และสัตว์ทดลองว่า เมือกของกระเจี๊ยบสามารถดักจับน้ำตาล หรือยับยั้งเอนไซม์ย่อยคาร์โบไฮเดรตบางชนิดได้ ซึ่งรวมกันแล้วอธิบายได้ว่าทำไมการบริโภคกระเจี๊ยบจึงเชื่อมโยงกับการควบคุมระดับน้ำตาลที่ดีขึ้นในหลายการศึกษา ผลงานวิจัยทางคลินิก และการสังเคราะห์งานวิจัยหลายชิ้น รายงานสัญญาณบวกต่อการควบคุมระดับน้ำตาล ในผู้ที่มีภาวะก่อนเบาหวาน และผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง งานวิจัยควบคุมแบบสุ่มบางชิ้นพบว่า การเสริมด้วยผลิตภัณฑ์กระเจี๊ยบ ในรูปผง แคปซูล หรือผสมในอาหารทำให้ค่า เอฟ บี จี และ เอช บี เอ วัน ซี สัญลักษณ์การควบคุมระดับน้ำตาลระยะยาว ดีขึ้นเมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม และการทบทวนเชิงระบบ พร้อมเมตาวิเคราะห์สรุปว่า มีแนวโน้มว่าการใช้กระเจี๊ยบ สามารถช่วยปรับปรุงการควบคุมระดับน้ำตาลได้จริง อย่างไรก็ตาม ขนาดตัวอย่างยังจำกัด และผู้เขียนสรุปว่าอยากเห็นการทดลองขนาดใหญ่ และระยะยาวเพิ่มเติม เพื่อยืนยันผลและกำหนดแนวปฏิบัติที่ชัดเจน การรับประทานในชีวิตประจำวันสามารถทำได้หลายรูปแบบ เช่น ปรุงฝักสดเป็นผักเคียง ผัด หรือลวกใส่สลัด บางคนใช้น้ำกระเจี๊ยบหรือ okra water โดยแช่ฝักหั่นในน้ำและดื่ม ซึ่งวิธีการอ่อนโยนต่อความร้อน เช่นลวกสั้นๆ หรือนึ่ง จะช่วยรักษาเมือกและใยอาหารไว้ได้มากกว่า การศึกษาในมนุษย์บางฉบับใช้ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เช่นแคปซูลขนาดประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมหลายครั้งต่อวัน เป็นเวลาหลายสัปดาห์ หรือหลายเดือน จึงเห็นผลที่ชัดเจน ดังนั้น หากต้องการใช้เพื่อประโยชน์ด้านระดับน้ำตาล ให้พิจารณารูปแบบอาหารที่คงเมือกไว้ และรับประทานในปริมาณสม่ำเสมอ ควบคู่กับอาหารสมดุลและการออกกำลังกาย ข้อควรระวังและคำแนะนำสั้นๆ แม้จะมีงานวิจัยที่น่าสนับสนุน แต่กระเจี๊ยบเขียวไม่ใช่ยารักษาโรคโดยลำพัง ผู้ที่รับประทานยาลดน้ำตาล หรือยาชนิดอื่นๆ ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เพราะเมือกหรือใยอาหารอาจเปลี่ยนการดูดซึมยาบางชนิดได้ และมีรายงานจากการศึกษาบางชิ้นในสัตว์ว่า การบริโภคสิ่งสกัดจากกระเจี๊ยบ ร่วมกับยาบางชนิด อาจมีปฏิสัมพันธ์ที่ต้องพิจารณา นอกจากนี้ผู้ป่วยที่มีภาวะไตหรือโรคประจำตัวอื่นๆ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ ถึงแม้ว่าการทดลองบางฉบับ รายงานความปลอดภัยที่ดีในการใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริม ร่วมกับการรักษาปกติ แต่การเฝ้าระวังและการประเมินโดยบุคลากรทางการแพทย์ยังเป็นสิ่งจำเป็น สรุปสั้นๆก็คือ กระเจี๊ยบเขียวมีศักยภาพช่วยควบคุมระดับน้ำตาล ผ่านการชะลอการดูดซึมน้ำตาล การกระตุ้นจุลินทรีย์ที่ดี และสารพฤกษเคมีที่สนับสนุนเมตาบอลิซึม ซึ่งได้รับการสนับสนุนทั้งจากงานทดลอง และการศึกษาในมนุษย์บางฉบับ แต่เพื่อการแนะนำเชิงการแพทย์ที่แน่นอน ยังต้องการหลักฐานจากงานวิจัยขนาดใหญ่ และมีการควบคุมมากขึ้น ดังนั้น หากคุณหรือคนใกล้ชิดมีภาวะเบาหวาน หรือใช้ยาปรับระดับน้ำตาล แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนปรับเปลี่ยนการบริโภค เพื่อติดตามผลอย่างปลอดภัย
ข้อที่ สาม ช่วยบำรุงหัวใจและลดความเสี่ยงโรคหัวใจ กระเจี๊ยบเขียวมีศักยภาพในการส่งเสริมสุขภาพหัวใจจากหลายมิติ เป็นแหล่งใยอาหารที่ช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลและกรดน้ำดี มีสารพฤกษเคมีและฟลาโวนอยด์ที่ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ รวมทั้งมีแร่ธาตุอย่างแมกนีเซียมและโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมความดันเลือด และการทำงานของหัวใจโดยรวม คุณสมบัติเหล่านี้รวมกันทำให้การบริโภคกระเจี๊ยบเป็นส่วนหนึ่งของอาหารที่ดีต่อหัวใจได้จริงในเชิงชีวภาพ ในระดับสารเคมี กระเจี๊ยบอุดมด้วยโพลีฟีนอลและฟลาโวนอยด์ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ให้ฤทธิ์ต้านออกซิเดชัน ลดการเกิดออกซิเดชันของ แอล ดี แอล กระบวนการหนึ่งที่เร่งให้เกิดคราบไขมันในหลอดเลือด และลดสัญญาณการอักเสบภายในผนังหลอดเลือด นอกจากนี้ งานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่าเมือกหรือใยละลายน้ำของกระเจี๊ยบ สามารถจับกรดน้ำดี และลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลทำให้ระดับคอเลสเตอรอลรวม ที ซี
แอล ดี แอล และไตรกลีเซอไรด์มีแนวโน้มลดลง เมื่อเทียบกับกลุ่มควบคุม ซึ่งผลเชิงปริมาณของการศึกษาสังเคราะห์ Meta Analysis พบการลดระดับคอเลสเตอรอลรวมในผู้เข้าร่วมทดลองอย่างมีนัยสำคัญ แปลว่าผลประโยชน์ต่อหัวใจมีหลักฐานรองรับทั้งจากการศึกษาห้องปฏิบัติการ สัตว์ทดลอง และการทดลองในมนุษย์ที่เริ่มมีตัวเลขสนับสนุน กลไกที่เป็นไปได้สรุปเชิงชีวภาพคือ เมือกและใยละลายน้ำชะลอการดูดซึมสารอาหาร และจับกรดน้ำดี ส่งผลต่อการลดการนำคอเลสเตอรอลเข้าสู่กระแสเลือด ขณะเดียวกันสารต้านออกซิเดชันในกระเจี๊ยบ ช่วยลดความเครียดออกซิเดชันและระดับการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของโรคหลอดเลือดหัวใจ นอกจากนี้จุลินทรีย์ลำไส้เมื่อย่อยใยของกระเจี๊ยบแล้ว สร้างกรดไขมันสายสั้นที่มีบทบาททางสรีรวิทยา เช่น การปรับเมตาบอลิซึม และการลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งทั้งหมดนี้สนับสนุนการทำงานของหลอดเลือดและหัวใจให้ดีขึ้นอย่างเป็นระบบ อย่างไรก็ดี ภาพรวมงานวิจัยระบุว่า ข้อดีเหล่านี้มีความเป็นไปได้สูง แต่ยังต้องการข้อมูลจากการทดลองแบบสุ่ม ขนาดใหญ่ และระยะยาวเพิ่มเติม เพื่อสรุปแนวทางปฏิบัติทางคลินิกอย่างแน่นอน การใช้จริงเพื่อสนับสนุนหัวใจ แนะนำให้บริโภคกระเจี๊ยบทั้งฝัก ในรูปอาหารธรรมชาติ ลวก นึ่ง ผัดไฟอ่อน เพื่อรักษาใยอาหารและสารพฤกษเคมีไว้ให้มากที่สุด หลีกเลี่ยงการต้มจนนุ่มจนสูญเสียสารบางชนิด สม่ำเสมอในการบริโภคเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าคาดหวัง ผลจากการกินแค่ครั้งคราว ถ้าคิดใช้ในรูปแบบสกัดหรือเป็นผลิตภัณฑ์เสริม ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีข้อมูลมาตรฐานชัดเจน และติดตามผลกับผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ ข้อควรระวังและคำแนะนำท้ายสุด แม้ข้อค้นพบจะน่าสนับสนุน แต่กระเจี๊ยบไม่ใช่ยารักษาโรคหัวใจโดยลำพัง ผู้ที่มีภาวะคอเลสเตอรอลสูง ความดันเลือดผิดปกติ ผู้ที่ใช้ยาแผนปัจจุบัน เช่น ยาลดไขมัน ยาละลายลิ่มเลือด ยาต้านการแข็งตัวของเลือด หรือมีโรคไต หรือนิ่วในไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับการบริโภค เนื่องจากสารอาหารบางตัว เช่น วิตามินเค และสารสกัดเข้มข้น อาจมีผลต่อการรักษาและการทำงานของยา นอกจากนี้ งานวิจัยแม้จะมีสัญญาณบวก แต่ยังต้องการการทดลองระยะยาวและกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่กว่านี้ เพื่อยืนยันผลและความปลอดภัยในวงกว้าง สรุปสั้นๆ กระเจี๊ยบเขียวสามารถช่วยบำรุงหัวใจได้หลายทาง ผ่านการลดคอเลสเตอรอล ลดความเครียดออกซิเดชัน และสนับสนุนระบบเมตาบอลิซึม แต่ควรมองเป็นอาหารเชิงป้องกันที่ช่วยเสริมไลฟ์สไตล์และการรักษาที่เหมาะสม มากกว่าจะเป็นการรักษาเดี่ยวๆ และถ้าคุณมีเงื่อนไขทางการแพทย์ หรือรับยาประจำ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนปรับปริมาณอาหาร หรือใช้ผลิตภัณฑ์เสริม
และในบทต่อไปเราจะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของแตงกวา พร้อมแล้วไปรับฟังข้อที่หนึ่งกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งคือ ช่วยเติมน้ำให้ร่างกาย และรักษาสมดุลอิเล็กโทรไลต์ แตงกวาเป็นหนึ่งในผักที่โดดเด่น เรื่องปริมาณน้ำสูง ซึ่งเป็นหัวใจของประโยชน์ข้อนี้ ฝักแตงกวามีเนื้อที่เป็นน้ำมาก ทำให้เมื่อรับประทานแล้ว ช่วยเติมของเหลวให้ร่างกายโดยตรง การดื่มน้ำเพียงอย่างเดียวสำคัญ แต่การได้รับของเหลวจากอาหารที่กินร่วมไปด้วย จะช่วยให้การเติมน้ำมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพราะสารอาหารอื่น ๆ ในแตงกวา เช่น เกลือแร่บางชนิดและใยอาหาร ช่วยคงการกักเก็บน้ำและการดูดซึมอย่างสมดุล การได้รับน้ำเพียงพอ ผ่านทั้งเครื่องดื่ม และผักผลไม้ที่มีน้ำสูงแบบแตงกวา มีผลต่อการทำงานของระบบต่างๆ ในร่างกาย เช่น การไหลเวียนของเลือด การส่งผ่านสารอาหาร การขับของเสียผ่านไต และการควบคุมอุณหภูมิร่างกายเมื่อร้อน นอกจากน้ำแล้ว แตงกวายังมีแร่ธาตุที่ช่วยรองรับสมดุลอิเล็กโทรไลต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโพแทสเซียม และมีแมกนีเซียมในปริมาณเล็กน้อย ซึ่งร่วมกันช่วยควบคุมความดันเลือด และการทำงานของกล้ามเนื้อเมื่อร่างกายเสียเหงื่อมาก เช่น ในวันที่ออกกำลังกาย หรือในวันที่อากาศร้อน การได้รับแตงกวาเป็นของว่าง หรือใส่ในสลัด สามารถเป็นวิธีเติมน้ำและเกลือแร่อ่อนๆ ที่เป็นธรรมชาติ และไม่ต้องพึ่งเครื่องดื่มเกลือแร่ที่มีน้ำตาลสูง นอกจากนี้ โครงสร้างใยอาหารของแตงกวา โดยเฉพาะเปลือก จะช่วยกักเก็บน้ำในลำไส้เล็กน้อยทำให้การปล่อยน้ำและสารอาหารเข้าสู่ระบบเป็นไปอย่างค่อยๆเป็นค่อยไป ช่วยลดโอกาสเกิดการตกเลือดของของเหลวแบบฉับพลัน และช่วยให้การขับถ่ายเป็นปกติ ในมิติผิวพรรณและการฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย การเติมน้ำผ่านอาหารอย่างแตงกวา จะมีผลบวกต่อผิว คือช่วยให้ผิวดูอิ่ม และลดความแห้งกร้าน เนื่องจากการให้ความชุ่มชื้นจากภายในร่วมกับสารต้านอนุมูลอิสระบางชนิดในแตงกวา ช่วยลดความเสียหายจากออกซิเดชันเล็กน้อย ที่เกิดจากความร้อนหรือการออกกำลังกายหนักๆ อย่างไรก็ดี ผลจะเป็นการสนับสนุนเชิงป้องกัน และเสริมสุขภาพมากกว่า จะเป็นการรักษาเฉพาะอย่าง เพื่อให้ได้ประโยชน์ด้านการเติมน้ำให้สูงสุด ควรรับประทานแตงกวาแบบสด เช่น หั่นเป็นชิ้น ใส่สลัด หรือนำไปแช่น้ำดื่มเป็น cucumber water หลีกเลี่ยงการดองหรือแปรรูปที่ใส่เกลือมาก เพราะจะย้อนแย้งต่อการชุ่มชื้น เกลือมากจะยิ่งทำให้ต้องการน้ำมากขึ้น อีกข้อปฏิบัติที่แนะนำคือ รับประทานรวมกับแหล่งโปรตีนหรือไขมันเล็กน้อยเมื่อเป็นมื้อย่อย เพื่อถ่วงการย่อยและการดูดซึมทำให้การเติมน้ำและสารอาหารออกฤทธิ์ยาวนานขึ้น สำหรับผู้ที่ย่อยเปลือกยาก หรือมีอาการระคายเคืองลำไส้ สามารถปอกเปลือกก่อนรับประทานได้ แต่จะทำให้สูญเสียใยอาหาร และสารบางอย่างที่ช่วยกักเก็บน้ำไปบ้าง
ข้อควรระวังเล็กน้อย ผู้ที่ต้องจำกัดโพแทสเซียม เช่น ผู้ป่วยโรคไตระยะท้าย ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับการบริโภคผัก รวมทั้งแตงกวา แม้ว่าปริมาณโพแทสเซียมในแตงกวาจะไม่สูงมากนัก เมื่อเทียบกับผลไม้บางชนิดก็ตาม และควรล้างให้สะอาด เพื่อลดสารตกค้างทางการเกษตร ที่อาจรบกวนการดูดซึมน้ำ นอกจากนี้หากใช้แตงกวาดับบวมภายนอก เช่น วางแผ่นแตงกวาบนตา เป็นการช่วยลดบวมชั่วคราว แต่เป็นวิธีชั่วคราวเท่านั้น ไม่ใช่การรักษาปัญหาเรื้อรัง สรุปแล้ว การกินแตงกวาเป็นวิธีธรรมชาติ และง่ายที่สุดวิธีหนึ่ง ที่ช่วยเติมน้ำให้ร่างกาย และสนับสนุนสมดุลอิเล็กโทรไลต์ รวมทั้งมีผลดีต่อผิว และการฟื้นตัวหลังใช้งานร่างกายหนัก เหมาะสำหรับเป็นของว่างระหว่างวัน ใส่ในมื้ออาหาร หรือทำเป็นน้ำแตงกวาดื่มเพื่อเพิ่มการชุ่มชื้น โดยไม่เติมพลังงาน หรือเกลือที่ไม่พึงประสงค์
ข้อที่ สอง ช่วยควบคุมน้ำหนักและสนับสนุนการจัดการพลังงานของร่างกาย แตงกวาเป็นหนึ่งในผักที่เหมาะมากสำหรับใครที่อยากควบคุมน้ำหนัก หรือปรับพฤติกรรมการกิน เพราะมีความหนาแน่นพลังงานต่ำ และให้ปริมาณเนื้อปริมาตรมาก เมื่อเทียบกับแคลอรี่ที่ได้รับ เมื่อกินอาหารที่มีปริมาตรสูง แต่พลังงานต่ำ ร่างกายจะรับรู้ความอิ่มได้จากปริมาตรของอาหาร มากกว่าจากปริมาณพลังงานทันที ส่งผลให้กินอาหารรวมในมื้อนั้นน้อยลง โดยไม่รู้สึกทรมาน การใส่แตงกวาในสลัด เป็นของว่าง หรือทำเป็นแท่งจิ้มกับโปรตีนไม่ติดมัน เป็นวิธีที่ง่ายและได้ผลในการลดการบริโภคขนมขบเคี้ยว หรือของหวานที่มีพลังงานสูงแบบอัตโนมัติ นอกจากน้ำที่มากแล้ว แตงกวายังมีใยอาหารในเปลือกและเนื้อ ซึ่งช่วยเพิ่มความอิ่มแบบค่อยเป็นค่อยไป ใยอาหารชะลอการว่างของกระเพาะ และยืดเวลาการดูดซึมสารอาหาร ทำให้ความอยากอาหารระหว่างมื้อลดลง ช่วยให้เลือกรับประทานมื้อถัดไปในปริมาณที่พอเหมาะได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ การที่แตงกวาเป็นอาหารมีแคลอรี่ต่ำ ยังช่วยให้เราสามารถเติมจานให้ดูใหญ่ขึ้น โดยไม่เพิ่มพลังงานมาก เทคนิคง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลจริง ในการลดปริมาณพลังงานรวมต่อวัน แตงกวายังช่วยในมิติของพฤติกรรมการกิน การมีตัวเลือกผักสดกรุบๆ เช่นแตงกวาไว้ใกล้มือ ทำให้โอกาสหยิบของว่างที่มีแคลอรี่สูงลดลง และการเติมแตงกวาเข้าไปในจาน ยังช่วยชะลอจังหวะการกิน เพราะต้องเคี้ยว ทำให้สมองมีเวลาได้รับสัญญาณอิ่ม การรวมแตงกวาเข้ากับแหล่งโปรตีนเล็กน้อย หรือไขมันดี เช่นโยเกิร์ตพร่องมันเนย หรือทูน่า หรืออะโวคาโดเล็กน้อย จะยิ่งเพิ่มความอิ่มทนทาน และช่วยรักษาระดับน้ำตาลให้ไม่พุ่งเร็ว ส่งผลเชิงพฤติกรรมที่เอื้อต่อการลดน้ำหนักอย่างยั่งยืน ในเชิงเมตาบอลิซึม แม้แตงกวาไม่ใช่อาหารที่เผาผลาญไขมันโดยตรง แต่การทดแทนอาหารที่มีพลังงานหนาแน่นด้วยแตงกวา เป็นส่วนหนึ่งของการลดพลังงานสุทธิในแต่ละวัน ซึ่งเป็นเงื่อนไขหลักของการลดน้ำหนัก นอกจากนี้ องค์ประกอบอาหารที่ช่วยการย่อย เช่นใยอาหาร และการสนับสนุนการดื่มน้ำมากขึ้น เมื่อกินแตงกวา ล้วนมีบทบาทช่วยการทำงานของระบบย่อย และการขับของเสีย ทำให้การลดน้ำหนักมีแนวโน้มปลอดภัย และได้ผลดีขึ้น เมื่อทำคู่กับออกกำลังกาย และการจัดการมื้ออาหารโดยรวม เคล็ดลับการใช้แตงกวาเพื่อควบคุมน้ำหนัก กินทั้งเปลือกเมื่อย่อยได้ เพราะเปลือกให้ใยอาหารและสารอาหารมากกว่า หั่นเป็นแท่งเพื่อจิ้มกับโปรตีนหรือฮัมมุส แทนขนมกรุบกรอบ เลือกปรุงแบบสด หั่นใส่สลัด หรือทำเป็นน้ำแตงกวาแบบไม่เติมน้ำตาลเพื่อเป็นเครื่องดื่มลดความอยาก หากต้องการความรู้สึกอิ่มนานขึ้น ให้จับคู่กับโปรตีนเช่นไข่ ถั่วหรือโยเกิร์ตเล็กน้อย และระวังการดองหรือแปรรูปที่เติมเกลือหรือน้ำตาลมาก ซึ่งจะย้อนผลประโยชน์ด้านการลดน้ำหนัก ข้อควรระวังสั้นๆ แตงกวาไม่ใช่ยาลดน้ำหนักเด่นเดี่ยว ผลดีต้องอาศัยการปรับอาหารภาพรวม และการออกกำลังกาย หากมีปัญหาระบบทางเดินอาหารบางประเภท เช่น บางคนอาจรู้สึกแน่นท้องกับผักสดบางชนิด ให้ลดขนาดเสิร์ฟหรือปอกเปลือกลองดู และผู้ที่ต้องจำกัดแร่ธาตุบางอย่างเนื่องจากภาวะไต ควรปรึกษาแพทย์ก่อนปรับปริมาณอาหารโดยรวม
ข้อที่ สาม ช่วยบำรุงผิวพรรณ ลดการอักเสบ และต้านอนุมูลอิสระอย่างเป็นธรรมชาติ แตงกวาไม่ได้เป็นเพียงแค่ผักสดชื่นหลังมื้ออาหาร แต่ยังมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ต่อผิวพรรณอย่างชัดเจน ทั้งผ่านการรับประทานและการใช้ภายนอก โดยพื้นฐานคือ แตงกวามีปริมาณน้ำสูง และมีสารอาหารที่ช่วย support การซ่อมแซมผิว และลดความเสียหายจากออกซิเดชัน เช่นวิตามินซี วิตามินเค แร่ธาตุบางชนิด และสารพฤกษเคมีกลุ่มฟลาโวนอยด์กับแทนนิน ซึ่งรวมกันช่วยลดการเกิดอนุมูลอิสระที่เป็นสาเหตุของริ้วรอยก่อนวัย นอกจากนี้ น้ำที่ได้รับจากแตงกวาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นจากภายใน ทำให้ผิวดูอิ่มขึ้น และลดความหยาบกร้าน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของผิวที่ดูสุขภาพดี ทางชีวภาพ วิตามินซีในแตงกวาช่วยเป็นปัจจัยร่วมในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งเป็นโปรตีนโครงสร้างสำคัญของผิวหนัง ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น และช่วยให้แผลเล็กๆ หรือตำหนิเล็กน้อยฟื้นตัวได้ดีขึ้น ส่วนสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบในแตงกวา ช่วยลดการอักเสบที่เกิดจากมลภาวะ หรือการสัมผัสแสงแดดบ่อยครั้ง ความสามารถในการลดการอักเสบนี้ ยังหมายถึงการบรรเทาอาการแดง หรือระคายเคืองเล็กๆ น้อยๆ ได้ และเมื่อนำมาใช้ภายนอก แตงกวายังมีเอฟเฟกต์เย็น หรือ cooling effect ที่ช่วยบรรเทาอาการบวม และตาบวมได้ชั่วคราว
การประยุกต์ใช้จริงมีทั้งแบบรับประทานและแบบภายนอก รับประทานแตงกวาเป็นประจำ เช่นใส่ในสลัด ทำเครื่องดื่มแตงกวา หรือใส่ในสมูทตี้พร้อมส่วนผสมที่บำรุงผิวอื่นๆ จะให้ประโยชน์จากภายใน ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น และส่งสารอาหารที่สนับสนุนการซ่อมแซมผิว ส่วนการใช้ภายนอก เช่น วางแผ่นแตงกวาที่เย็นจัด บริเวณรอบดวงตา หรือนำแตงกวาบดผสมกับว่านหางจระเข้ หรือโยเกิร์ต แล้วพอกบนผิวประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที จะช่วยลดบวม ปลอบประโลม และให้ความสดชื่นทันที แต่ควรหลีกเลี่ยงการผสมกับกรดเข้มข้น หรือส่วนผสมที่อาจระคายเคือง เช่น มะนาวโดยตรงบนผิวบอบบาง เพราะอาจทำให้แสบหรือระคายเคืองได้ เคล็ดลับการใช้งานที่ได้ผลจริงคือ เลือกแตงกวาสด เปลือกไม่ช้ำ และล้างให้สะอาดก่อนใช้ เพราะเปลือกให้ใยอาหาร และสารพฤกษเคมีมากที่สุด หากใช้ภายนอก ควรทำความสะอาดผิวก่อน และทดสอบอาการแพ้ที่ท้องแขนเล็กน้อยก่อนนำมาพอกบนหน้าเป็นครั้งแรก ในแง่ของปริมาณ รับประทานแตงกวาเป็นส่วนหนึ่งของมื้อ หรือเป็นของว่างทุกวัน สามารถให้ผลสะสมที่ดีต่อผิว เช่น ครึ่งถึงหนึ่งผลขนาดกลางต่อวัน ปรับตามความชอบและความต้องการพลังงานโดยรวม และใช้ทรีทเมนต์ภายนอก หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อความสดชื่น และลดบวมชั่วคราว ข้อควรระวังเล็กน้อย คนที่มีผิวบอบบางหรือแพ้ง่าย ควรทดสอบก่อนใช้ภายนอก และหากได้รับการรักษาหน้า หรือใช้ยาทาผิวเฉพาะ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่อาจมีปฏิกิริยากับยา นอกจากนี้ควรล้างแตงกวาให้สะอาด เพื่อลดสารตกค้างจากการเกษตร หากเป็นไปได้ เลือกแบบออร์แกนิก หรือปลอกเปลือกก่อนใช้เพื่อความอุ่นใจ สรุปคือ แตงกวาเป็นวัตถุดิบธรรมชาติที่ช่วยบำรุงผิว ลดการอักเสบ และให้ความชุ่มชื้นจากภายในและภายนอก ได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อใช้เป็นประจำ และปฏิบัติอย่างระมัดระวัง ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ครับ หวังว่าไอเดียและประโยชน์จากแตงกวาจะเป็นประโยชน์กับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนๆ แล้วกดติดตามช่องของผมเพื่อไม่พลาดคลิปสาระสุขภาพง่ายๆ ครั้งต่อไป ถ้ามีคำถาม หรืออยากให้ผมพูดเรื่องผักหรือผลไม้อะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์บอกได้เลยครับ เจอกันคลิปหน้า